แม่ เฮ้ย อยู่ในร่างไอ้ตือไว้ไก่นี่มันสบายจริงๆเว้ยเฮ้ยจะเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายแม่แต่มันเสียอย่างเดียวเว้ยมันหนักไปนิดนึง
พวกเจ้า จงฟังคำสั่งข้า
เฮ้ย ไอ้พวกผีพเนจร เอ็งจะมาทำอะไรข้าวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เข้ามาด้วย เว้ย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  ไอ้พันเว้ย ไอ้ผีเหี้ยไป อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย ไอ้ทหารญี่ปุ่น นั่นมันตัวอะไรวะ
โอ้ยก็ผีป่าไงมันต้องมีใครสั่งมาแน่ๆเลย เออ เฮ้ยอย่ายิงไว้เฮ้ยยิงมันก็ไม่ตายแต่ถ้าพาโดนไอ้อ้วนไอ้อ้วนตายเพราะฉะนั้นเอ็งอย่ายิง เออ
เอาแล้ว ข้าจะช่วยเจ้าได้ยังไงล่ะไอ้ทหารญี่ปุ่น
โอ้ ยไอ้มีมีสมองใช้สมองคิดเลยเว้ยไอ้ไอ้พานโง่เอ็งทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ผีสองตนเนี่ยมันปล่อยมือแล้วก็เพ่นหนีกันไปเว้ยเฮ้ย เอาเร็วคิดโอ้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 ยเร็วเว้ย
ไอ้ทหารญี่ปุ่น
เฮ้ย วิ่งไปสิเว้ยเฮ้ยรอข้าด้วยเว้ยไอ้ไอ้ร่างนี้มันหนักเว้ยเฮ้ยรอข้าก่อนเว้ย
ไอ้ทหารญี่ปุ่น
ไอ้พานรอข้าด้วยเว้ยร่างนี้มันหนักเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย รอด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วดิไอ้ทหารญี่ปุ่น
เฮ้ย จะวิ่งกันไปทำไม
ก็ เอ๊ะ ไอ้ไอ้พวกผีมันตามฉันมา
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ต้องไปกลัวมัน ตามฉันเข้าประตูมา
ประตูประตู
เฮ้ยประตูอะไรวะไอ้พาน
ตามมาเถอะนะ
นี่มันโบสถ์นี่ นี่โบสถ์ที่ไหนกัน
แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย จริงสิ เราเข้าไม่ได้
อุ้ย
ทำไม
โอ้ย
นายเป็นใคร
ผมก็กำลังจะถามคุณเหมือนกันว่า คุณเป็นใคร
ผมชื่อที เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้
โอ้โห งงอยู่แล้วยิ่งงงไปกันใหญ่เลย
ไม่ต้องงง มนุษย์ทุกผู้ทุกนาม
นี่ใครอีกเนี่ย
ล้วนเป็นพี่น้องร่วมโลกกันทั้งนั้น เจ้าสองคน ก็เป็นพี่น้องกัน
แล้ว เราสองคน เข้ามาอยู่ในโบสถ์นี้ได้ยังไงครับ
โบสถ์พระ ผีเข้าไม่ได้ เข้าได้แต่คนดีเท่านั้น โบสถ์พระ จะช่วยชำระใจ ไม่ให้วุ่นวาย
ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจหรอกทหาร เฮ้ย เรามันเป็นเพียงแค่ผีเราก็ต้องหมั่นทำความดีเอาไว้ให้มากๆเราจะได้กลับไปเกิดกันสักทีไง ไม่ต้องน้อยใจ
จริงๆใช่เลย ต้องทำกรรมดีให้มากๆเอาล่ะต่อไปนี้นะชีเบตจะทำกรรมดีทำความดีทุกวันทุกเดือนแล้วก็ทำทุกปีเลยชีเบตจะได้หมดกรรมแล้วก็ไปเกิดสักที
ใช่ดี
โซ
แล้วอีกอย่าง ผีป่าบ้าบอที่อยู่ข้างนอก มันทำอะไรไม่ได้หรอก สุดท้ายมันก็จะสลาย กลับคืนไปหาคนที่เลี้ยงมัน
ผีป่าเหรอ
ใช่แล้ว และตอนนี้มันก็กำลังสลายกลับไปหาคนที่เลี้ยงมันแล้ว
พวกมันเป็นใครนะ ถึงกล้าลองดีกับคนอย่างข้า
พวกเจ้าสองคน ปลอดภัย ปลอดภัย ส่วน ผีสองตนที่อยู่ข้างนอก กรรม วาระของเจ้า ใกล้สิ้นสุดลงแล้ว ข้าขอขอบใจพวกเจ้ามาก ที่พวกเจ้าไม่โลภโมโทสันกันนัก
นี่ลุงแกพูดเรื่องอะไรเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้วนะเนี่ย
โอ้ยดีใจจริงๆกรรมของชีเบะใกล้จะหมดแล้ว
ท่าน ว่าแต่ ทหารรู้ใช่ไหมว่าไอ้ตาลุงสกปรกคนนั้น เป็นใคร
ทำไมชีเบะยังไม่รู้ ชีเบะก็รู้เท่าๆกับนายพรานฮิปปี้รู้นั่นแหละ